เจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของเรานะฮะทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายมือสองตัวนี้นะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะฮะสีก็จะตามสภาพตามคลิปที่เห็นเลยนะฮะลูกค้าขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขา แปดจุดหก นิ้ว Made in เวียดนามราคา หนึ่งพันกับห้าสิบ บาทนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะติดต่อมาที่แอดมินเรานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะเพื่อดูภาพนิ่งดูรายละเอียดต่างๆเสียก่อนนะครับให้ มั่นใจเสียก่อนนะครับก่อนที่ตัดสินใจซื้อของทางออนไลน์นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับเข้ามาแล้วก็มาเลือกชมเลือกซื้อกางเกงได้เลยนะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีน ออกเข้มๆนะฮะจะมีรอยปั้นเฟดมาจากแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะอันนี้ไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานนะครับลูกค้า เป็นรอยปั้นเฟดมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง นะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขา แปดจุดหก เมตรอินเวียดนามราคา หนึ่งพันกับห้าสิบ บาทนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ตามที่แจ้งไปได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถ เข้ามาขอดูภาพนิ่งต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้ายเรสแถบป้ายแคร์ป้ายอะไรต่างๆด้านในหรือกระเป๋าในอย่างเงี้ยนะกระเป๋าในใช้สกรีนไหมซึ่งบางคนก็ชอบที่มีสกรีนนะฮะสกรีนสองร้อยปีนะฮะ บางตัวเขาก็ไม่ได้สกรีนมานะฮะถ้า ถ้าในกรณีที่ไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีเขาก็จะไม่สกรีนนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่นฉลองร้อยปีนะก็จะสกรีนมานะฮะบางคนก็ชอบที่มีสกรีนที่กระเป๋านะ คือการสกรีนที่กระเป๋าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแท้หรือหรือเก๊นะฮะ การสกรีนที่กระเป๋าเนี่ยคือเป็นกางเกงที่ตรงกับรุ่นฉลองร้อยปีของเขานะครับอย่างเขาจด สิทธิบัตรมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดอย่างนี้นะฮะ หรือปีเท่าไหร่ตามหลังป้ายนี่นะฮะผมเองก็ จำได้อยู่นะครับคร่าวๆนะฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะฮะ จุดสิทธิบัตรเม เนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนี่นะฮะประมาณนี้นะก็เมื่อมาครบหนึ่งร้อยปีเขานะครับก็จะเป็น หนึ่งแปดเจ็ดแปดหรือว่าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยผมก็ดูไม่ไม่ไม่ชัดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เมื่อมาครบหนึ่งร้อยปีเขาก็จะสกรีนไว้ที่กระเป๋าด้านในซ้ายนั่นเองนะครับก็จะปั๊มไว้นะครับว่ากางเกงตัวนี้ครบหนึ่งร้อยปีผลิตในช่วงที่ฉลองหนึ่งร้อยปีของรีวายที่เปิดบริษัทมาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนก็จะหาตรงนั้นนะครับแล้วก็บอกผมว่า ต้องอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับแท้ไม่แท้นะครับตรงนั้นคือเป็นรุ่นที่ฉลองร้อยปีตัวไหนที่ไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะกางเกงที่มาจาก ยู เอส เอ นะฮะจะไม่ค่อยมีสกรีนเลยนะที่กระเป๋านะครับ ถ้ามีสกรีนที่กระเป๋าถ้าเป็นงาน ยู เอส เอ นะครับเป็นรุ่นฉลองร้อยปีราคาหลายแสนบาทครับต่อหนึ่งตัวครับซึ่งเป็นกางเกงที่หายากมากเลยครับนำสาระดีๆมาฝากลูกค้าทุกคนนะครับอย่าลืมนะสนใจกางเกงตัวนี้หรือตัวไหนๆนะที่ช่องของเรานะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ